ทำไมข่าว John Mayer ส่งกีตาร์ให้ Rosé ถึงฮือฮาขนาดนี้ โดยเฉพาะในไทยเห็นลงข่าวเกือบทุกเพจ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ แฟนคลับ John Mayer ในไทยเยอะเหรอ แล้วทำไมมีแต่คนแสดงความคิดเห็น18บวกกันเต็มไปหมด ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า แฟนจอห์นในไทยมีเยอะพอสมควร แกมีวีรกรรมเก่าๆเยอะ แต่เพจในไทยคอมเมนต์กันแย่จริงๆ เลื่อนๆผ่านไปครับ การให้กีตาร์โรเซ่ส่วนหนึ่งก็คงจะโปรโมท signature ของแกเองด้วย ทางเจ้าของแบรนด์ PRS เขาก็รู้ สมาชิกแบ็คพิงค์หยิบจับอะไรก็เป็นกระแสหมด แล้วตัวสีชมพู Rosé Pink เพิ่งจะเปิดตัวเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เอง พอโรเซ่เอาโพสใน IG เชื่อว่าเดี๋ยวคงโซเอาแน่ๆ ความเห็นที่ 2 นะครับผม เฮียแกฮอตมากนะ ด้านดนตรี เจ้าของรางวัลแกรมมี่ 7 ตัว ไม่ไก่กาแน่นอน ศิลปินระดับ A บวกตอนมาเล่นคอนที่ไทย บัตรโซเอาไวมาก และเป็นคอนเสิร์ตที่ดีมากดีทุกตรง ความสามารถและฝีมือไม่ต้องพูดถึง แต่พูดถึงสักหน่อยก็ได้ สุดของรุ่น ผู้ที่นำดนตรีบลูมาสู่คนรุ่นใหม่ เป็นยอดฝีมือที่รุ่นใหญ่ต่างก็ยอมรับทั้ง BB King ทั้งอีริค คลาปตัน ส่วนเรื่องสาวๆก็คาสโนวาตัวพ่อ เพลง Your Body is a Wonderland ที่ว่ากันว่าเฮียแต่งให้เจนนิเฟอร์ เลิฟเฮวิตหรือ Still Feel Like Your Man ก็แต่งให้แคที่พารีส่วนเทเลอร์และอนิสตันไม่แน่ใจว่ามีเพลงไหม ส่วนวีรกรรมอื้อฉาวก็นะ แกเปิดเผยเองอะไรเอง ข่าวเพียบ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม กีตาร์ PRS Silver Sky สี Rosy Pink เป็นตัวออกใหม่สีใหม่ เป็น signature ของ John Mayer ฮิตมาก วง backup ของแบ็คพิงก็ใช้ เป็นที่สนใจของคนชื่นชอบกีตาร์ PRS มาก บางคนอิจฉาโรซี่นะ แบบเต้นเพลงเกาหลีแข่งเลย อยากได้บ้าง อะไรกัน cover เพลงเดียวเอง โรซี่ฉันจะขาย PRS รุ่นเล็ก แล้วไปซื้อ Silver Sky บ้าง จะได้ไม่น้อยหน้าหล่อน <laughs> ฮ่าขำๆ นี่ผู้ชายนะ ส่วนเรื่องความเจ้าชู้ของจอห์นคือขึ้นชื่อแหละ แต่ความจริง John Mayer ส่งให้หลายคนใช้ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปนะครับผม John Mayer ทั้งเก่งและหล่อ ความสามารถทางดนตรีสูงมาก เพลงก็ดี เล่นกีตาร์ก็เก่ง พวกกีตาร์มือใหม่ชอบหัดเพลงของจอห์น แฟนคลับทั้งชายและหญิงเยอะมากๆ และที่สำคัญพี่จอห์นแกเพย์บอยสุดๆ เจ้าชู้ตัวพ่อกินผู้หญิงทั้งวงการเพลง และฮอลลีวูดมาเยอะมาก ความเห็นต่อไปนะฮะ คือ John Mayer พี่แกมีวีรกรรมเรื่องสาวๆเยอะครับ จริงๆแล้วการแจก PRS Rosy Pink เนี่ย มันเป็นการโฆษณาของทาง PRS ที่เมเยอร์เป็น brand ambassador อยู่ แล้วก็แจกให้อินฟลูเอนเซอร์ไปแล้วหลายคน ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเมเยอร์ทั้งนั้น ทีนี้โรเซ่เคย cover เพลง Slow Dancing in the Burning Room เมเยอร์ออกอากาศ คาดว่าทาง PRS กับเมเยอร์คงเห็นดีเห็นงาม ที่จะส่งกีตาร์สีใหม่นี้ไปให้ โรเซ่มีคนตาม 43 ล้าน ก็ถือว่าได้ Impact โฆษณาระดับรุนแรงเลย PRS Silver Sky เนี่ยผมยังอยากได้เลย เคยลองตอนออกมาประมาณ 3 เดือนแรก ตอนนั้นที่ Music Collection ยังมีแค่สี Silver อยู่เลย แต่เสียงเนี่ย touch ใจสุดๆ ตอนออกสี Rosy Pink มากิเลสผมยิ่งพุ่งกระฉูด แต่เงินไม่เป็นใจนี่สิ อีกความเห็นต่อไปนะครับผม แกก็เป็นตำนานคนหนึ่ง ความเห็นในเฟซห่วยแตกบรมจริงๆ แต่นั่นก็เป็นในเชิงปกป้องโรเซ่กันซะส่วนใหญ่นะ ประมาณให้โรเซ่หนีไปว่ากันตามตรง สาวๆดำชมพูก็เหมือนลูกสาวคนไทยนั่นแหละ พูดเท่าที่เห็นเราว่าไม่มีหรือมีน้อย ที่เราเห็นแต่สิ่งที่คนอื่นเห็นเราไม่รู้ แต่วีรกรรมพี่แกก็ร้ายจริง แต่อย่างว่าแกวงการตะวันตก มันก็ออกจะขัดกับ culture ไทยซะหน่อย คนเลยฮือฮาแต่อย่างไรก็ดีถึงแกจะจีบเจ้าเจ๊จริงๆ ส่วนตัวไม่ติดนะ นี่แค่เรื่องสมมุติ แกมีทั้งชื่อเสียงความสามารถและหน้าตา และที่สำคัญคือ เป็นคนที่ใยกุหลาบพันมีมปลาบปลื้ม เพราะงั้นเขาจะจีบกันหรือเขาจะขอบคุณกันเฉยๆ นั่นมันก็เรื่องของเขา ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ